สวัสดีค่ะ เจอกันนะคะในคลิปแบบ Random กันอีกเช่นเคยนะจ๊ะสำหรับหัวข้อที่เราจะเล่นกันในวันนี้นะจ๊ะก็คือหัวข้อที่ว่าเขาคนนั้นนะคะ คนที่ตั้งใจเดินออกไปจากชีวิตคุณเนี่ย ทางที่เขาเลือกเนี่ยนะคะ ดีเป็นอย่างที่เขาเลือกไหมอย่างที่เขาคิดเขาหวังไว้ไหมวันนี้เราจะลองไปเปิดพลังงานเขาดูกัน มาเริ่มเลย ให้คุณนะคะนึกถึงคนที่คุณอยากถามถึงนะ ก่อนอื่นแม่หมอขออนุญาตดูความรู้สึกเขานะคะ หลังก่อนที่จะไปจากคุณนะตอนที่เขาตัดสินใจที่จะไปจากคุณนะคะ เขาคิดยังไงบ้างนะคะ แม่หมอก็ขอ5ใบจ้า เขาคิดยังไงบ้าง ก่อนที่เขาจะไปจากคุณนะ7ถ้วยนะคะ ใบแรก จัตติกนะคะ2ไม้ค่ะ2ถ้วยนะคะและสุดท้ายอะไรเอ่ย The Hierophant นะคะ ใต้สำรับเป็น Rapid Strength ทำไมเขาถึงคิดอยากไปจากคุณน่ะ มัน อ๋อโอเค แม่หมอเข้าใจแล้วแม่หมอว่าคนคนนี้จะต้องมีตัวเลือก ก่อนที่เขาจะไปจากคุณก็คือแน่นอนแหละคนเราจะไปเนาะมันมีไม่กี่เหตุผลนะคะ1อาจจะมีคนอื่น2อาจจะคิดว่าอิ่มตัวและเข้ากันไม่ได้อยู่กันไปก็ไม่มีความสุขอะไรเงี้ยสำหรับเหตุผลของคนคนนี้นะคะ แม่หมอว่าเขามีความรู้สึกว่าการได้อยู่กับคุณน่ะ มันยังไม่เป็นเหมือนสิ่งที่เขาคิดเขาฝันนึกออกไหม มันยังไม่ใช่คนนี้ยังไม่ใช่ยังไม่เป็นอย่างฉันคิดฉันฝันขณะระยะเวลาที่คบกันอะไรแบบนี้ก็คือยิ่งทำให้เขาเรียนรู้ขึ้นว่า มันไม่ใช่เรียนรู้เดี๋ยวมันเป็นสิ่งที่เขารู้สึกอะไรเงี้ยรู้สึกเองอะว่าแบบ ยิ่งอยู่ก็จะยิ่งเป็นแบบนี้เนอะสู้เรา แยกย้ายกันไปเติบโตอะไรแบบนี้ดีกว่าแยกย้ายเขาคิดว่าการที่ตัดสินใจอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่ยุติธรรมแล้วก็ถูกต้องและ สำหรับคุณและเขาอะไรเงี้ยถามว่าเขายังมีความรู้สึกดีต่อคุณไหมตอนที่เขาจะไปเขามีความรู้สึกดีค่ะเพียงแต่ว่า เขานะเขาอะยังแบบยังไงอะ ไม่ได้เกลียดไม่ได้โกรธอะไรคุณเลยนะไม่ถามว่าเบื่อขนาดนั้นไหมมันก็ไม่ได้เบื่อยังมีความรู้สึกดีให้แก่คุณอยู่แต่ว่าเขาคิดว่า เราอยู่กันไปก็เท่านั้นน่ะ นึกออกว่าเราอยู่กันไปก็เท่านั้นมันอิ่มตัวมันไม่มีอะไรที่จะแบบดีขึ้นไปกว่านี้แล้วแล้วเขายังอยากเสาะแสวงหาเขาคิดว่าเขายังจะต้องเจอคนใหม่ๆเจอคนที่ใช่กว่านี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นการที่แบบเขาตัดสินใจที่จะไปจากคุณนะคะตอนจบกันแม่หมอว่าก็ไม่ได้ทะเลาะกันนะก็คือแยกย้ายกันด้วยดีนะคะสำหรับพลังงานส่วนใหญ่ที่แม่หมอเห็นนะไม่ได้มีการโกรธกันหรือว่าทะเลาะกันอย่างรุนแรงเลยจบกันด้วยดีมีการพูดเขาอาจจะพูดกับคุณว่าเข้าใจเรานะอะไรอย่างเงี้ยเราจะต้องแยกย้ายกันไปเติบโตนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณเนี้ย เขาอาจจะพูดหรืออธิบายยกแบบ ยกสิ่งดีๆมามากมายพูดกับคุณอะไรอย่างเงี้ยว่าเนี่ยมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรเงี้ยที่ฉันต้องไปเพราะแบบนี้แบบนี้นะนั่นแหละค่ะมันก็เลยแบบว่า เลิกกันด้วยดีด้วยคำพูดแต่คุณอาจจะเสียใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ทำเหมือนกับเข้าใจเขาแล้วเดี๋ยวทีเนี้ยเมื่อมันเป็นอย่างเงี้ย เรามาดูกันว่าแล้วทางที่เขาเลือกอะสิ่งที่เขาเลือกอะมันดีอย่างที่เขาคิดเขาหวังไว้ไหมแม่หมอก็ขอ5ใบค่ะ สิ่งที่เขาเลือกนะคะทางที่เขาเลือกนะคะ มันเป็นอย่างที่เขาคิดไหม อัศวินถือดาบนะคะ Wheel of Fortune The Lovers 1เหรียญนะคะ และสุดท้ายเลยเด็กถือไม้นะคะใต้สำรับ6ถ้วยแม่หมอว่าเดี๋ยวเขาย้อนกลับมาหาคุณแน่เลยมีโอกาสนะคะที่เขาจะวนเวียนกลับมาในชีวิตคุณอีกครั้งนะคะอาจจะไปแล้ว แม่หมอว่าตอนเนี้ย เขายังไม่ได้เรียนรู้เท่าไหร่เขายังคงลุ่มหลงกับสิ่งที่เขาเลือกต้องพูดอย่างนี้เลยกำลังมีความสุขกับสิ่งที่เขาเลือกอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ว่าไพ่บอกว่าเขาน่ะการที่เขาตัดสินใจอย่างเงี้ยเขาอาจจะหุนหันพลันแล่นไปนิดนึงเพราะเขาคิดว่าสิ่งที่เขาเลือกดี น่าจะ พลังงานส่วนใหญ่น่าจะเพิ่งจบกันไม่นาน น่าจะเพิ่งจบกันไม่นานนะคะเพราะว่ามันมีอยู่มันลักษณะแบบเพิ่งเริ่มต้นนะเพิ่งเริ่มต้น ในสิ่งในทางที่เขาเลือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขายังคงมีความสุขกับมันอยู่อันนี้ต้องขอพูดตรงๆเลยยังมีความสุขกับมันยังไม่ถึงเวลาที่เขานะคะจะได้เจอของจริงว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะอยู่ในช่วงเริ่มต้นค่ะอะไรก็ดีอะไรอย่างเงี้ยโดยที่เขาก็ไม่รู้หรอกว่าต่อไปเขาจะต้องเจอกับอะไรบ้างมันอาจจะไม่ได้ดีไพ่บอกในทำนองที่ว่าการที่เขาอะเลือกสิ่งเนี้ยเขาอาจจะหุนหันพลันแล่นหรือใจร้อนอะไรแบบนี้ไปสักนิดนึงและสิ่งที่เขากำลังเผชิญมันอาจจะเป็นความสุขฉาบฉวยแต่เพียงแค่ว่าเขายังไม่ได้ถึงจุดนั้นไงที่เขาจะรู้ว่าสิ่งที่เขาเลือกมันฉาบฉวยอะไรอย่างนี้นะคะเขาก็ยังคงแบบดื่มด่ำกับมันไม่ใช่ดื่มด่ำเลยยังคงแบบเหมือนมีความสุขกับมันน่ะในสิ่งที่เขาเลือกอะไรเงี้ยอยู่ในระยะเริ่มต้นค่ะแต่ใต้สำรับนะคะมี6ถ้วยแม่หมอกลัวว่า เขาเนี่ยนะคะอาจจะมีการเวียนกลับมาหาคุณใหม่ นะคะตอนเนี้ยเขายังไม่รู้หรอกแต่ต่อไปในอนาคตไม่แน่เมื่อเขาได้เรียนรู้อะไรและสิ่งที่เขาคิดว่ามันใช่มันดีอาจจะไม่เป็นอย่างเขาคิดแล้วเขานะคะจะเวียนกลับมาหาคุณใหม่อีกรอบหนึ่งนั่นเองจ้ะแต่ก็อาจจะช้าหน่อยอะไรเงี้ยเป็นเดือนเป็นปีอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปพอถึงวันนั้นคุณจะให้โอกาสเขาไหมมันก็เป็นเรื่องของคุณนะคะมันก็อยู่ที่คุณจะให้โอกาสเขาอีกไหมโอเคก็ประมาณนี้นะจ๊ะสำหรับ Random วันนี้ก็มากันแบบยาวๆเลยเนาะยาวหน่อยนะคะละเอียดหน่อย ใคร อยากดูดวงส่วนตัวชมคลิปเราไม่มั่นใจนะคะ ว่าเป็นเรื่องราวของเราอยากเช็คพลังงานส่วนตัวนะจ๊ะหรืออยากจะเรียนไพ่ยิปซีก็ทักกันเข้ามาหลังไมค์ได้เลยจ้ามาสอบถามรายละเอียด การลงเรียนการดูไพ่ดูดวงส่วนตัวกันได้จ้า วันนี้ก็เท่านี้แหละแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย